ที่มาของโครงการนี้นะคะ ซึ่งโครงการนี้ทุกท่านนะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นคนเชียงใหม่อยู่แล้ว หรือหลายท่านเป็นนักท่องเที่ยวที่มาจากหลายที่แต่มาที่เชียงใหม่นะคะ ซึ่งทุกท่านทราบว่าจริงๆแล้วเชียงใหม่เป็นพื้นที่ที่มี ภูมิประเทศที่อุดมสมบูรณ์มากนะคะ และเราก็มีจำนวนเกษตรอินทรีย์เยอะด้วยนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยการที่เรามีเกษตรอินทรีย์เยอะทำให้ทางเชียงใหม่เองนะคะ ทางผู้บริหารจังหวัดผู้บริหารท้องถิ่นเองเนี่ยก็มีนโยบายที่จะพยายามขับเคลื่อนให้จังหวัดเชียงใหม่เป็นจังหวัดที่เป็นทางด้านเกษตรอินทรีย์นำร่องด้านเกษตรอินทรีย์ด้วยนะของประชาชนโดยรอบเกษตรกรด้วยในรอบพื้นที่นะคะ เราพบว่ากลุ่มประชากรที่อยู่ทำไมเชียงใหม่เป็นพื้นที่มีเกษตรอินทรีย์เยอะนะคะ แต่ ความขับเคลื่อนการขับเคลื่อนของทางจังหวัดก็มีเต็มที่มาตลอด แต่ทำยังไงให้ตัวเลขนี้ลดลงนะคะ โครงการนี้จึงเกิดขึ้นเพื่อที่ให้เกิดการเชื่อมโยง เกิดการ สร้างก็เป็นกลุ่ม distributor ที่เป็นผู้จำหน่ายผักของจังหวัดเชียงใหม่เอง ซึ่งจะนำไปสู่ผู้บริโภคอาหารที่เป็นคนเชียงใหม่รวมทั้งนักท่องเที่ยวที่มาด้วย ซึ่งจะนำไปสู่เรื่องของการลดสารเคมีตกค้างในเลือดได้
ต้องเป็นมหาวิทยาลัยชั้นนำนะคะ ซึ่งท่านอธิการก็เน้นว่า มหาวิทยาลัยชั้นนำที่รับผิดชอบต่อสังคมค่ะ เพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืนแล้วก็ด้วยนวัตกรรมนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างของการที่เรานำงานวิจัยค่ะ เอามาเพื่อใช้ในสังคมชุมชนอย่างแท้จริงนะคะ ซึ่งเราทุกคนพอทำงานแล้วเนี่ยเราก็จะต้องนึกถึงสังคมและชุมชนค่ะ ซึ่งเป็นสิ่งที่เราจะต้องพัฒนาไปด้วยกัน Chiang mai ค่ะได้ดำเนินงานนะคะ แล้วก็ได้รับการสนับสนุนนะคะ จากกองทุนสนับสนุนการ
ยังไงถึงจะเอ่อ อะไรนะคะเป็นธรรมในเรื่องของการกระจายสินค้าเรื่องของการตลาดการจำหน่ายใช่ไหมคะถ้าเราไม่มีกลไกพวกนี้ไปหนุนเสริมเนี่ยเกษตรกรปลูกมาขายไม่ได้เกษตรกรไม่มีรายได้ แล้วเขาจะไปทำเรื่องของปลอดภัยหรืออินทรีย์ได้อย่างไรเพราะฉะนั้นต้องใช้ตัวกลางในเรื่องของกระบวนการห่วงโซ่ข้อกลางคือทางด้าน ผู้ประกอบการร้านอาหารนะคะเรื่องของกระบวนการผลิตการแปรรูปซึ่งหลายๆท่านที่มาในวันนี้ได้มีส่วนสนับสนุนที่มาออกร้านเนี่ยจะเห็นได้ว่าให้ความสำคัญ นะคะในเรื่องของอาหารนะคะแล้วก็พยายามแปรรูปเพื่อเป็นอาหารสุขภาวะ
นั้นเนี่ยเรื่องเทรนด์เรื่องของการรักษาสิ่งแวดล้อมเนี่ยก็เป็นเทรนด์ที่กำลังมานะคะแล้วก็นักท่องเที่ยวเนี่ยมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะที่เราทำการสำรวจเนี่ยก็บอกว่ายินดีที่จะเปลี่ยนไลฟ์สไตล์ในการเดินทางท่องเที่ยวเพื่อที่จะให้ เรียกว่ารักษาสิ่งแวดล้อมเพิ่มมากขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นเมื่อ blend กันสองอย่างนะคะในเรื่องของการท่องเที่ยวเชิงอาหารเรื่องของการรักษาสิ่งแวดล้อมก็จะเกิดเรื่องของการท่องเที่ยววิถีอินทรีย์ขึ้นมานะคะก็อย่างที่ท่านอาจารย์นรัตน์ได้ได้ เรียกว่าให้กำเนิดโครงการนี้ก็แล้วกันเนาะ ก็ เรียกว่าเป็นแนวคิดที่ดีมากๆนะคะในการที่จะช่วยขับเคลื่อนเรื่องของการท่องเที่ยวให้เกิดขึ้นมานะคะ
เอ๊ะเชิญคุณแอนการทราบวัตถุประสงค์ทราบที่มาทราบกิจกรรมทราบความคืบหน้าทราบความ
ผักพื้นบ้านกับ อันนี้คืออะไรเอ่ย อันนั้นคือน้ำพริกตาแดงค่ะ อันนี้เป็นเซตเซตเซตเสริมสำหรับผู้ใหญ่ค่ะ อย่างเงี้ยค่ะเซตอ่าน้ำพริก อันนี้ก็จะเป็นผักพื้นบ้านกล้วยน้ำว้าที่โรงเรียนปลูกแล้วก็ หรือไม่ก็เป็นที่ผู้ปกครองเอามาให้ค่ะ
หนึ่งใน คณะทำงาน
เกิดขึ้นเนี่ยจะตอบโจทย์และช่วยทำให้เกิดการขับเคลื่อนเชียงใหม่ไปสู่เชียงใหม่
ก็คือ คนส่วนมาก